จะถ่ายโอ้ยเนาะ
สวัสดีครับ ผมคนมักเลาะครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตสองพระเอกประจำฟาร์มครับผม หนูน้อยที่ป้อนมาบางหันครับ ที่ตอนนั้น ตอนนี้ใหญ่แล้วครับผม นี่ครับ ใหญ่แล้วครับ บางหันอยู่ประมาณจักขีดครับแม่ 4 บ่ หรือ 3 ประมาณ 4 ขีดครับผม เดี๋ยวสิไปชั่งเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามื้อนี้สิได้เท่าใด เดี๋ยวอัปเดตเบิ่ง ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปชั่งเบิ่งเนาะครับ ลูกป้อนครับ เดี๋ยวไปกันเลย ครับผมมาแล้วครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเบิ่งครับ บางหัน 4 ขีดเนาะครับ บางหันประมาณ 2 เดือนกว่าๆ บัดนี้อยู่ที่ 8 ขีดครับพี่น้อง 8 ขีดครับ ได้ 8 ขีดแล้วครับ หลังจากอัปเดตไปครับ เบิ่งตัวนี้ครับบัดนี้ ตัวนี้ก็คือกันครับ
9 ตัวนี้ 9
ตัวนี้ โอ้ย เกือบ 9 ขีดครับ ตัวนี้ครับ
ขีด เพราะว่าไอ้
9 ขีดครับ
ค้ำมัน
นี่ครับ
8 นี่ไอ้คูณต้อง
ลูกป้อนครับ เลี้ยงมาประมาณ 3 เดือน 3 เดือนแล้วครับนี่
อีกขีดหนึ่งจะโดนมันหน่อย
ครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง รวมกัน ตัวนี้ 9 ขีดครับ นี่ 9 ขีดครับ ลูกป้อนครับ
ตัวนี้ 8 ครับ
ลูกป้อนครับ
ก็ตัวนี้ 8
เจ้าค้ำเจ้าคูณประจำฟาร์มครับ ตัวนี้ 8 ขีด นี่ 9 ขีดครับผม อะไรก็ฝากไว้ในเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มีประมาณส่ำนี้มาอัปเดตให้เบิ่งครับว่าลูกป้อนใหญ่ถึงใดแล้ว เดี๋ยวผมสิเบิ่งตอนต่อไปครับ ผมสิลองเบิ่งว่ามันใหญ่สุดสิได้ประมาณเท่าใดครับ
ยังนะ
แล้วก็ฝากกดฝากติดตามด้วยเด้อครับผม ช่องผมคนมักเลาะครับผม ฝากลูกป้อนหน่อยๆ ในเด้อครับ <laughs> อันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ